เฮ้ยเฮ้ย
มาดวลบั้งโบ๊ะกันคนละ2 ทีใครจะโดนขวดบ้างเดี๋ยวคุณแม่เริ่มคนแรก โดนหรือไม่โดนไม่โดน
ดำ ที่สองครับผมมา โอ้
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ย
ดำ หนึ่งสองสาม โอ้ยเชียร์
ลูกที่หนึ่งมาดูกัน ลูกสองไม่พลาดแน่
โอ้โหระยะนี้ โอ้โหนิดเดียวลูกสอง นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย